ดีครับพี่น้อง คลิปนี้กะมายกสะดุ้งเนาะพี่น้องเนาะ อยู่อันห้องน้ำเข้มหน่อยแต่ว่า ไม้เก่าอยู่หั่นล่ะพี่น้องแต่ว่าหมายถึงว่า ยับไปเรื่อยๆหมองนี้เป็นหมองบ่เคยมาเลยพี่น้อง ถ้ารุ่นไปน้ำกันเนาะ แบบว่ามาโซนอีกทางหนึ่งแต่เก่ายกทางพุ่นเดี๋ยวนี้มาทางพี่ แล้วก็สิไปอีกทางหนึ่งให้พี่น้องเบิ่ง ป่าก็ยุ่มย่ำๆอยู่แล้วพี่น้อง อุปกรณ์เอามาเนาะด่าง2เส้นพี่น้อง กับขาสะดุ้ง8ศอก มากับทีมงานที่เก่าทีมงานกำลังใส่พูนทีมงานอยู่แดด อุ้ยจังม่วงแล้วนี่บ่แม่น 4-5 โมงแล้วบ่พี่น้อง รอๆเที่ยงนี่ล่ะพี่น้องแดดแท้เด้ แต่ว่าตอนยกก็สิไปหาโฮมอยู่ล่ะพี่น้องหาทำเลที่มันมีโฮมเนาะ แดดบ่คักเลย โอเคเนาะพี่น้อง ถ้ารุ่นไปน้ำกันครับเดี๋ยวผมใส่ซอยทีมงานกันเลยครับ น้ำคือตื้นแท้ละพี่น้อง เอาคันบ่ได้เฮาจังง่ายเป็นการล่องไม้ไม้ไปในตัว นั่นดิอุ้ยแม่นหยังล่ะ อู้ เอาน้ำตื้นๆก็มีเนาะ
โอ้ยฝุ่น
ที่เดือดสีเลยอุ้ย
เอา
คือจังซ่อมแล้ว <laughs> อันนั้นทีมงานซ่อมบ่แม่นผมซ่อม ซ่อมแบบบ่แก็บซะนี่ <laughs> อุ้ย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 มันมีหยังอันโอ้ดูดู โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เป็นจั่งใด
มีหือใหม่อีกแล้วไปกี่เดือนเฮียตัวหนึ่ง ก็ลองยกเบิ่งคันบ่คือก็ไป บ่คือก็ย้ายพี่น้องเอ้ย แต่ว่าปลาหลายอีหลีเนาะ มาประมูลเอาบ่เฮา
มาประมูลเอาหยังไปกี่เดือน อืม อืม
โอ้ไปย้ายๆๆคันสิปานนี้ ค้านซ่อมมาสิเชื่อ ย้ายกันเด้อพี่น้องในปลากี่เดือนซำนี้ล่ะเอาย้ายๆๆบ่ไหวแล้ว ยังไม่อีกหม้องหนึ่งนะพี่น้อง มองว่าหันนี่โอเคได้ปลา น้ำตื้น แต่ว่าอุ้มหลาย ทั้งอุ้มทั้งเหอะ มองนี่เป็นจั่งใดมองนี่
อู้อู้อู้
โอ้ยแต่ว่าปลาอันนั้นหลายเนาะ ซิ่วแหมหลายๆนี่ก็โอเคพี่น้องอุ้ยขาวมุนนึกว่าปลาขี้เดือดอย่างเดียว
ขมุนใหญ่ ของดีครับพี่น้อง
เฮาก็บ่ฮู้เนาะข้างล่างมีหยังไงแสดงว่าเหอะหลายคักล่ะ
แต่เหอะ
บ่เป็นหยัง ติดแล้วเราก็ยับไปทางอื่น
ค่อยๆยกก็ได้อยู่ดอก
อู้พุ่นน่ะเสียงปลา หลายๆเบิ่งพู้นล่ะ นี่
ค่อยๆยกเอา
ใส่เบ็ดปลาค่อก็สิบ่ได้อยู่บ่ อุ้ย
พี่น้อง
พี่น้องรุ่นจั่งซี้ก็โอเคอยู่เดะ ขี้เดิด
ค่อยๆยกเอาได้อยู่ดอก
บ่ได้ติดขึ้นมาปานนั้นตั่ว
น้านี่มาเก็บอยู่
เขาเจ้ายามหรือเปล่า ยามแบบว่าต้องเก็บไหม ยามเทแล้วก็ใส่ไว้เทแล้วใส่ไว้ เริ่มติดรุนแรงแล้วเด้บัดนี้ ติดรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้นแล้วเด้พี่น้อง
เออบ่เป็นหยังดอก
ห่วยย้านสะดุ้งขาด
ซ่า
ยังซ่อมมาใหม่ๆอยู่
ใครดีทางที่มันห่ม มันยกทางพุ่นนี่โอ้
ร้อน
ตาย
แดด ขี้เดือดเข้าตลอด
ปลากระเดือดไหม
เข้าตลอดเลยปลาขี้เดือด
เอาอีกบาทหนึ่ง
ปลาข่อคือบ่มาให้เบิ่งนี่
มันบ่มีปลาคอเนาะ
อันปลาโดนี่อันเอาไว้ก่อนเด้อเอาปลาข่อก่อนซะ
ปลาคอดับแนวแล้ว
ดับอยู่บ่ปลาโดกินซะบ่
อืม
เอ้า
อืมอิหยังซั้น ยังสิไปสู้ปลาโดได้
เห็นบ่ฟ้าวแล้วพี่น้องโอเคย้ายกันเด้อ ทีมงานหาหม้องยืนทันได้อยู่ <laughs> ยับมาอีกหม้องหนึ่งแล้วพี่น้องตอนวางลงปลาซิวแตกสวดบัดนึง
หือหือ
อิหยังล่ะ
หือหือหือ
ปลาตองบ่เอาดอก ได้ปลาขี้เดือด3ตัวปลาตองตัวหนึ่ง ตองน้อยพี่น้อง
ห่วยว่าสิเอาเมือนำซะเดะล่ะ
ออกยากหลายติ ตัวใหญ่เอาอยู่แล้ว ส่วนมากมันอยู่ในอูมเนาะปลาเนาะ เดินๆเลยบ่ค่อยเลยพี่น้อง
บ่อนกับบ่อนที่ไกล ปลาก็ได้ หึหึหึ
อีหยังล่ะ
หึ
อีหยังล่ะ
หึ หึ
กระสูบ
สูบกระสูบกระสูบ
โอเคเลยพี่น้องหมานครับ
ได้หอยบักหอย
มาแต่ไกล
อุ้ยปลาเสี่ยม
ใส่
อุ้ย ลงซ้ำ <laughs>
เอาเมื่อกี้ว่ามันปลาคอคันได้ปลาคอคือจะดีเนาะ ว่ามันปลาคออีหลีเด้
มี
โอ้
ไปแล้ว พี่น้อง
ปลาโด
ปลาโด
เหลืองเออเห่ออยู่ปุ้ยต่ำจนขาสะดุ้งตีง <laughs>
มันเหียดสะดุ้งขาดแล้วล่ะ
มันสิมาอีกจักตัวบ่เอา ไม่หยังล่ะไม่หยังล่ะ โอ้ย
ของ
ขี้เดือดสองตัว
โอ้ยมันหมุนสะดุ้งมันขาดแล้วบ่
บ่ดอก นั่นตัวหนึ่งน่ะ วื้อคักแต่ว่าปลาโดตัวนี้ไหม ท่านได้เห็นแม่มันอยู่เนาะแบบลายอายแม่มีบ่
เอาบ่อยู่ดอกแต่ลูกมันก็ยังเอาบ่อยู่
เสียงปลาพี่น้องเอ้ย ขี้เดือด
นางฟ้า
นางฟ้านางฟ้า ง่ายปะ
ย่าง
จะเที่ยงแล้วสิเนาะ
จากสองเทียก็ ยืนตกเรื่อยๆก็สิได้เรื่อยๆ
เข้าตลอด พูดนะเสียงป่า
แม่นว่าบ่ย้ายไปไส ได้ตลอด พู้น มันอุ้มในแอมพู้นพี่น้อง หึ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 
ห่วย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 
หึโอ้ยแฮ่งหลายบัดนี้
<laughs> คือหลายแท้เที่ยวนี้สี่โตเลย นางฟ้านำขี้เดือดนำ
ผู้ตุ่มแล้วบ่มักขี้เดิด
เราก็บอกอยู่เด้อ เอาไปยังกับเพชรประแดกนะยังวะ
อืม อืมปลาเสี่ยมปลาเสี่ยม
เสียม เสียมขี้เดิดสาม ขี้เดิดสองนางฟ้าหนึ่งเสียมหนึ่งโอ้ยพี่น้องเป็นตาได้ง่ายป่ะนี่ อีกบาทหนึ่งอีกบาทหนึ่ง <laughs> ยกอยู่นี่ว่าสิได้เครื่องโลหรอครับเดี๋ยว
อืม
มา
อืม
โดวะ
บ่รู้ เออ
ลักษณะคือปลาตองกับพอง
พี่น้อง
แม่ง ปลาซิวแต่สดๆเลย
โอ
ได้นาง้ฟ้า อ่ะนางฟ้าหนึ่งกี่เดือนหนึ่ง ง่ายดีกว่าเฮา เอามาเอาตัก ยับกันเด้อพี่น้องโอเคอยู่เด้นี่ ยับมาเข้าห่ม เอา
อืม
ทำเลนี่เป็นตะไดแท้เด้
ปลาซิว
มันเป็นปลาแลน้ำแดด
มองหันปลาแดงกว่า
ก็คนก็บ่ไหวเด้บ่ว่าเว้าถึงว่าปลาแลน้ำแดดคนก็บ่ไหวเด้
คนสิตายก่อน อืม
ดีได้อยู่ ขาวมูล ขี้เดือด สังเกตเบิ่งในห่มบ่มีปลาปานใดพี่น้อง สู้แดดบ่ได้เลยอะ แต่ว่ายกแดดโดนๆคนแล้วสิ ลอยตาย
อืม อืม
เสียงปลาไหม
มันคือบ่แล่นมาทางนี้ล่ะ
เดี๋ยวก็มา ดีนางฟ้า
สิขึ้นไปยังไง ปุ่นมันอยู่ทางปุ่นนี่
อืม
สองสอง
ปลาดปลาเข็งเอิ้นปลาซิวแหมหลายๆปลาเข็งพุ่นน่ะวะ นางฟ้าสองเลย แต่ว่าปลาซิวแหมหลายคักซะ เอาสะดุ้งน้อยมาให้ยายเฮ็ดปลาจ่อมเนาะ ปื๊ด สะออนปลา
มองหันพอดีเลย
โจบจาบโจบจาบอยู่จักอีหยังเป็นอิหยัง
มองหันมองเก่า แต่ว่ามันหั้งแดด ปลาซิว
หลายยังวะหนิ ย้ายไปทางใดบัดนี้ จักบาทหนึ่ง
พูดแล้ว
อืม อืมอู้
สาม
นางฟ้าสอง ขี้เดือดหนึ่ง
เอาอีกบาทหนึ่ง
<laughs> ติดใจนางฟ้าวะ อืม มันผ่านเนาะนางไฟเนาะ
อ่ะพี่น้อง
ไป เอา
ย่างให้
ง่ายกันเด้อพี่น้อง เฮ้อหรือเปล่านี่ โอ้
พี่น้อง บักหลาเลย
นางฟ้า
สี่ตัว
มีขี้เดือดบ่ มีแต่นางฟ้าบ่เลย
นางฟ้า นางสวรรค์ นี่เนาะยางซุ่มกันไปนี่เนาะนี่ม่วน
เงยเอาแต่สิเอา
เฮ้ยบ่ได้
เพียงสิบ่ได้
ปลาเข็งปลาหยังมันก็มุด
กี่เดือดน่ะได้อยู่แล้ว มีหยังนี่คือหลายแท้นี่
โอ้
ป๊าดขี้เดือดมาเป็นฝูงเลย บ่มีนางฟ้าเลยอันนี้มีแต่ขี้เดือดเลยพี่น้อง ขี้เดือด4ตัว
คนนี้มันหยังสั่นหยาบๆหยาบๆโอ้โห
ปลาซิว
อืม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 
โอ้โห ไผมักกินปลาขี้เดือด คือสิม่วนคักซะ ห่าลางคนก็มักกินเดะ อันปลาแดกปลาขี้เดือดแหมปลาแดกสีกเขาเอิ้นเนาะ
อืม ตัดสินใจถึงแล้วใช่ไหมทางพี่
ห่ม
วันสันนิยกว่าได้เลย
ทางพุ่นเขาก็ไปมาแล้วเด้มันแดด
แดด แดดครับโอ้ฝุ่นแหมปลาเข็งแหม
ใส่เห็นอยู่บ่
มันบ่อนอยู่ทางพุ่น
ทางเฮาบ่มีเนี่ยบ่
โอ้
ป๊าดขี้เดือดอิหยังมาหลายแท้พี่น้อง เขาเทื่อละ4เทื่อละ5มันก็โอเคเด้ ใส่ปลาเค็งเห็นอยู่ไส
มันบ่อนอยู่พุ่น
มันสิบ่มาเข้าเฮาแน่บ่
ปลาเข็งก็มีแต่ตัวใหญ่เด้พี่น้องแต่มันเข้า
บ้านปากกาพุ่น เหลืองเออเห่อมา
เอาหมวกลืม
ว่ามันปลาเค็งบ่นี่
หมวกว่างอยู่หม้องหั้น
ยังสะดุ้งคือติ่ง
นั่น
โอ้ยขี้เดือด ว่ามันอิหยัง
สามพุ่นเดะ
สะดุ้งคือติ่งแท้ซั้นเดะ แท้ๆขี้เดือดนี่
อืม พุ่นแหม ปลาสูตรบ่
นี่แหละเนาะเขาเอิ้นกระดีได้น้ำเนาะ ปลาขี้เดือดถึงน้ำ <laughs>
อุ้ยบ่ขาดสาย
นางฟ้าหนึ่งขี้เดือดหนึ่งขาวมุ่นหนึ่ง
เบี่ยงมาทางพี่นะครับ ปุ่น ข้าวเดียวพี่น้อง
3-4 ขีดละ
เวอร์ขีดเดียวอยู่นะ
เอาอีหลี บ่หลุด3เด้ เวียงมาบ่ได้เลยทางผมมันติดเหอะเด้
บ่มีมาทางพี่พี่น้อง
ทางนี้มันติดเหอะมันก็อยู่ทางนี้แล้วป่ะ เวียงไปทางพุ่นบ่ได้เลยพี่น้อง บ่ได้จักโตเลย
บ่เห็นปลาตายแล้วบ่ต้องของคือบ่ลงน้ำ
เราต้องไปยกใกล้ๆเหอะ
ปลาดปลาซิวแหมหมู่ปลาซิว
หัวดำๆน่ะแม่นปลาซิวบ่นะ
เออปลาซิวเบิดเลย บ่ขาด
ทางนี้มันบ่พลาดเด้ทางนี้ เอาอีกบาทหนึ่ง
เอาง่ายง่ายง่าย
อีกบาทหนึ่งอีกบาทหนึ่งใหญ่ ทางนี้มันบ่พลาด ปลาขี้เดือดปลานางงามบ่พลาด อุ๊ย ผู้ใดมาไล่ปลาดุกได้เดี๋ยวนี้เหยียบเหยียบเหยียบแล้วก็ไล่น้ำไหม ได้เดี๋ยวนี้มาเนาะ
ปวดปลาอยู่ซื่อ จุดจัดจุดจัดอยู่
นั่นโอเคง่ายกันพี่น้อง มาปลามา ไม่อย่างล่ะ ปลาที่เดือดอย่างนี้มาปวดมาพูดแท้
ห้าตัว
ขี้เดือดยังมาหลายแท้
ห้าตัวพี่น้อง
มันยกนี่ได้ปลาแดกเป็นโอ่งนี่นี่ ไล่ไปเรื่อยๆไม่ไล่ไปเรื่อย นั่นเดี๋ยวมองง่อยน่ะคือบ่น่ะอย่าไปมองง่อยดูนะ อันนี้มองง่อยออกไปนะแม่
ไปพุ่นเลย
บ่ ก็สั่นก็เอามองนี่แหละเอายกเป็น
ปลาเข็ง
เดี๋ยวมองทั้งหน้าเขาจะเอาเป็นคลิปหน้าพี่น้องอุ้ยเมียงอะนางฟ้า นางฟ้านางสวรรค์ มึงคือหลายแต่พี่น้องเนี่ย
สี่ตัว
4 ตัว 5 ตัวเป็น9 ตัวแล้ว2 บาท
ขนาดค่าเหอะเลย คุณ ยังเสียบเธอเลย
ขอมหัวมันหรือเปล่า
มา
ยังคือฟอร์ดขึ้นจั่งซั้นขอมหัวปลาดิหั่น
เล่น
นั่น
อืม
อุ๊ยปลาตองบ่เอาดอก อีกบาทหนึ่งเอาสิได้ปิดคลิป
เอา ว่าสิบ่เอาก็ได้
ซีดออกไหมปล่อยลงไปเลยก็ได้เอาลงไปพร้อมกันเลย เอาอีกบาทหนึ่งพี่น้องสิพากันย้ายแล้ว
เอา
พูน เราไปข้างหน้าพุ่นอีกจักหน่อยพุ่นพี่น้องพูน
ปลาคอบ่เห็นเลย หึหึ
นี่ยังระโดดโด่งไปนะ อ๋อ
โอ้บัดนี้
สวยงามสวยงามสุดยอดเลย
เอาล่ะพี่น้อง ให้เพิ่นเบิ่งนำแหน่ในของ
ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ แต่ว่ามีแต่ไปกี่เดือดกับปลานางฟ้า <laughs> แต่ว่าก็ยับเปลี่ยนบรรยากาศเนาะพี่น้องผู้ใดมักบรรยากาศนี่สุดยอดเลยย้ายยับไปเรื่อยๆพี่น้องได้เบิ่งเปลี่ยนบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะ โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะพ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยวสิให้เบิ่งบทสุดท้ายนะครับเดี๋ยวสิให้เบิ่งผลงานนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้พอส่ำนี้ก่อนครับบ๊ายบาย เอาเบิ่งบทสุดท้ายดู สิพากันไปกินข้าวจักคราว กินข้าวเที่ยงแล้วก็มายกใหม่โอ้ กินข้าวเที่ยงจักคราว ก็มายกต่อยพี่น้องเบิ่ง นะ เทลงกันเลย พี่น้องเบิ่งนี่ก่อนเราเบิ่งในของ สุดยอดว่าพี่น้องมีแต่นางฟ้าทั้งนั้นเลย นางฟ้าล้วนๆพี่น้องโอเคครับ พ้อกันคลิปต่อไปพี่น้อง